สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อมหาก็ นำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายนะ เพื่อนสมาชิกองค์นี้ เป็นพระในยุคปลายอีกองค์หนึ่งนะ นำมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันใน ช่วง เทศกาลหยุดยาววันมหาสงกรานต์ หลายท่านก็คงถึงบ้านกันแล้วนะครับ เดินทางแคล้วคลาดรอดปลอดภัยถึงจุดหมายบ้านกันแล้ว วันนี้เราก็ไปทำบุญตักบาตรรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ขอพร ขอให้เราได้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะ หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดแล้วก็ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านจง ประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วก็ จะดื่มจะกินจะเที่ยวอะไรก็ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะ ทราบว่าแน่นอนแหละครับ วันนี้เราก็ต้อง เอ่อหนักกันหน่อยนะ เมื่อหนักกันแล้วก็ให้มีสติในการ ในการเล่นนะ กระทบ กันหน่อยก็ ให้รอยยิ้มกันนะ ไม่ต้องให้อย่างอื่นกัน <laughs> ให้รอยยิ้มกันนะครับ เรียกว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมไทยที่คู่กับ คนไทยเรานะตราบใดที่เรายังมีศาสนาพุทธเป็นที่ยึดเหนี่ยวประเพณีวัฒนธรรมแบบนี้ก็ต้องคู่กับ คนไทยเราตลอดไปนะครับ ช่วงนี้ ถ้าใครได้ดูหนัง The Store พระแท้คนเก๊นี่ก็ ก็คงตื่นเต้นนะ ได้ข้อคิดอะไรมากมายเลยทีเดียว นะ เรามีพระที่คอ มีพระอยู่ที่บ้านก็ลองไปจับไปพลิกไปส่องดูนะ ท่านอาจจะเจอของแท้ <laughs> ของแท้เลยก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่เรา เป็นห่วงแล้วก็สงสารแล้วก็เห็นใจนะ ก็ธรรมดาเลยครับ เศรษฐีทั้งหลายที่ครอบครองพระสมเด็จหรือครอบครองพระเครื่องอยู่เนี่ย มีพระปลอมกันเยอะเลยนะเพื่อนสมาชิก ถ้าดูหนังเรื่องนี้แล้วก็เข้าใจได้ว่า เศรษฐีทั้งหลายท่านท่านมีเงินเข้าใจท่านมีเงินท่านทำงานหาเงินท่านรวย แต่ว่าท่านไม่มีองค์ความรู้ด้านพระเครื่องไงครับ ท่านจะมีศรัทธาอย่างเดียว เมื่อท่านครบ สมบูรณ์ด้านปัจจัยสี่แล้ว สิ่งที่ท่านขาดก็คือขาดที่พึ่งทางใจ เมื่อขาดที่พึ่งทางใจท่านก็อยากจะได้สมเด็จ โอ้โหดังที่เขาเล่าลือกันนะ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัยใช่ไหมมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองท่านก็อยากได้ท่านก็ไปหา ไปเจอเซียนที่เขามีแบบ ที่ไม่มีจรรยาบรรณนะที่เขามีแบบ มีองค์ความรู้ด้านพระเครื่องนะเขาขายเขามีแบรนด์เนมเขามีชื่อเสียงเขามี connection เขามี เรียกว่าเอ่ยชื่อมาทุกคนยอมรับเขาอย่างเงี้ยเขาหยิบปลอมมาบอกว่าแท้ก็ต้องแท้เขาหยิบแท้ออกมา ว่าปลอมก็ต้องปลอมเพราะว่าแบรนด์ ชื่อเสียงเรียกว่า มูลค่าการตลาด เขาทำไว้มากมาย สิบยี่สิบ ปีมาแล้ว เขาจึงพูดว่าการันตีได้เห็นไหม เมื่อเศรษฐีไปเจอ คนที่เป็นเซียนแบบนี้ถ้ามีคุณธรรมจริยธรรมก็ได้พระแท้ไปแต่ถ้าหากว่าขาดคุณธรรมขาดจริยธรรมโลภโกรธหลงหวังเฉพาะเงิน เขาหยิบปลอมขึ้นมาบอกว่าแท้เศรษฐีก็เชื่อก็ซื้อไปเช่าไป เห็นไหมครับฟ้องร้องกันขึ้นลงขึ้นศาลพวกเรารู้เรื่องนี้ดี ในแวดวงคน เล่นพระคนดูพระคน ที่มีหน้าที่ในการส่องพระปล่อยพระเป็นกรรมการตัดสินพระนี่รู้อยู่แก่ใจดีนะ ดังนั้น ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับ <laughs> หนังออกมาก็สักแต่ว่าหนังก็สักแต่ว่าดูแค่ให้ข้อคิดนะเตือนสติเรา นะในยุคปัจจุบันนี้จะโดนแบบนั้นเยอะทีนี้ ถ้าใคร มีพระแท้เนี่ยไม่จำเป็นต้องขายได้อันนี้เป็นเรื่องจริงหนังเรื่องนี้ประจักษ์ได้ด้วยเหตุด้วยผลนะ พระแท้จึงอยู่ในมือชาวบ้านยังอยู่ในเนี่ยคนธรรมดาอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ย นะ เป็นคนธรรมดาที่ดูพระเป็นเห็นพระออกบอกพระได้แต่ว่าไม่มีอำนาจสื่อไม่ได้ออกสื่อว่าเป็นเซียนแล้วก็ไม่มี connection แบบมากมายนะเพียงแค่ว่าดูพระเป็นนะ แล้วพระแท้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องขายได้ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น พระที่เขาออกสื่อพระที่เขาลงในสื่อพระที่เขาพูดกันเยอะๆนะ เราเราไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาเพราะพระพระเนี่ยมีเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์ นะหลายๆแบบเลยทีเดียวอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ยจะดูพระนะเพื่อนสมาชิกจะดูสี่อย่าง ถ้าใครติดตามพ่อใหญ่มหาก็จะรู้ใช่ไหมครับหนึ่งพ่อใหญ่มหาจะดูจะดูก่อนเก่า พระเก่าพ่อใหญ่มหาจะดูก่อนนะเพื่อนสมาชิกแต่การจะดูเป็นลักษณะอย่างนี้ท่านจะต้องเข้าใจยุคด้วยนะ ยุคต้นยุคกลางยุคปลายในแต่ละยุคแบ่งเป็นกี่ช่วง ซึ่งยุค เกี่ยวกับยุค พ่อใหญ่มหาก็เล่าไว้แล้วแล้วช่วงเกี่ยวกับช่วงแต่ละช่วงนี่ มันต่างอะไรกับยุคก็เล่าไว้แล้วถ้าท่านอยากฟังก็ ไป search ย้อนหลังดูได้ในช่องมหาส่องพระบ้านนะครับ ถ้าจะเล่าก็จะ ซ้ำความเดิมก็คงจะไม่ได้เล่าบอกว่าความหมายยังไง ในแต่ละยุคแต่ละช่วงแต่บอกเพียงว่าพ่อใหญ่มหาจะดูพระจะดูสามแบบ สามแบบก็คือลักษณะ เป็นยุคสามยุคนี่แหละครับสามแบบ นะ แต่ละยุคแต่ทีนี้พ่อใหญ่มหา จับขึ้นมาจะดูก่อนว่าในแต่ละยุคเนี่ย เป็นกี่ปีใช่ไหมอันนี้เราต้องรู้ถ้าใครดูแบบพ่อใหญ่มหาต้องรู้ลักษณะอย่างนี้ หยิบองค์นี้ขึ้นมาพ่อใหญ่มหารู้เลยว่านี่เป็นพระยุคปลายนะ ถ้าเป็นพระยุคปลายอายุก็ร้อยห้าสิบปีโดยประมาณนะเพื่อนสมาชิกร้อยห้าสิบปีขึ้นนะนะ ร้อยห้าสิบปีขึ้นแน่นอนทันยุค นะเราอย่าเพิ่งไปบอกอย่าเพิ่งไปดูอย่าเพิ่งไปพูดว่าปลอมเจ๊นะ พิมพ์เป็นยังไงอย่าเพิ่งไปดูให้ดูว่าเก่าก่อน ถ้าเก่าลักษณะอย่างเงี้ยในใจพ่อใหญ่มหาคิดแล้วโอ้เนี่ย ทันยุคแต่เป็นยุคปลาย อย่างนี้แท้แน่นอนนะเพื่อนสมาชิก คือจะมีเซียนบางคนสถาบันบางกลุ่มบางก้อนก็จะบอกว่าปลอมเจ๊ตั้งแต่สมัยสมเด็จแล้วอันนี้คือผิด ผิดไม่ถูกนะ คนพูดลักษณะอย่างนี้คือเอา ความระโมบโลภมากนะเอากิเลสตัณหาตัวเองไปพูด ไปเทียบ ไปเปรียบกับคนในยุคนู้นยุครัตนโกสินทร์เขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ ยุครัตนโกสินทร์เขาไม่ได้ค้าขายธุรกิจ เห็นเงินเป็นสำคัญเห็นรถหรูบ้านโต เหมือนคนในยุคนี้เขาถ้อยทีถ้อยอาศัยในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองคนในยุครัตนโกสินทร์น่ะเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ ถ้าบอกว่าปลอมเจ๊ตั้งแต่สมัยสมเด็จอันนี้คือบาปกรรมพวกนี้คือระโมบโลภมากในยุคนั้นไม่มีปลอม บอกว่าปลอมข้างกำแพงกันเลยโอ้โหนี่ชัดเจนเลยนี่ ปลอมปลอมข้างวัดในยุคปัจจุบันเนี่ยถูกต้อง ที่พวกท่านเล่นพระเกจิกันอยู่เพราะว่าพวกท่าน ปลอมอย่างพระเกจิองค์นี้ดังติดตลาด ตลาดต้องการท่านก็ไปปลอมกันข้างกำแพงวัดเลยตอนนี้ เขารู้กันหมดแล้ว คนมีปัญญาเขาจะไม่ ไม่เชื่อ สิ่งที่เซียนพูดนะ ดังนั้นเวลาเรามาเจอพระเราต้องรู้เลยว่าเนี่ยเก่า ยุคปลายหนึ่งร้อยห้าสิบปีถ้าเก่ายุคกลางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีเก่ายุคต้นสองร้อยปีนะ พ่อใหญ่มหาจะดูความเก่าก่อนอันดับแรกเมื่อดูความเก่าแล้วเนี่ย หนึ่ง สองพ่อใหญ่มหาจะดูความเรียกว่าธรรมชาติ อันนี้มันต้องดูให้เป็นนะ เพื่อนสมาชิก ท่านต้องพิจารณาท่านต้องผ่านประสบการณ์ท่านจะต้องผ่านเหตุการณ์มาเยอะ ท่านจึงรู้ได้ว่าโอ้นี่มันธรรมชาติมันมันธรรมชาติ กับหนึ่งร้อยห้าสิบปีธรรมชาติมันเข้ากันกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีธรรมชาติมันเข้ากันกับสองร้อยปีอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกเรียกว่า ไม่ไม่เร่งให้เก่า <laughs> ไม่ไปอบไม่ไปทอดไม่ไปแช่ไม่ไปเวฟมานะ ไม่ไปเร่งผิวให้เก่าเกินงามนะ ถ้าคนแก่แล้วก็มองผิวคนแก่ออกใช่ไหมเพื่อนสมาชิก ถ้า ผิวคนอายุสิบแปดปีแล้วก็มองผิวคนอายุสิบแปดปีออกใช่ไหม คือมันธรรมชาติมันต้อง balance กันนะเมื่อท่านดูความเก่า กับธรรมชาติมันมันไปด้วยกันได้สามพ่อใหญ่มหาจะดูมวลสาร นะ มวลสารต้องต้องดูออกเลยนะผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอีเจผงตรีนิสิงเหมีไหมดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองมีไหมผงพุทธคุณผงมหาราชมีไหม เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดทองมีไหมเม็ดหยกมีไหมอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกหรือว่าเนื้อผงเกสรเนื้อผงพุทธคุณเป็นยังไงเนื้อว่านเป็นยังไง ท่านต้องแยกท่านต้องแยะท่านต้องบอกได้นะอันนี้คือมวลสาร มันต้องมีนะเรียกว่ามวลสารที่พึงมีนะเพื่อนสมาชิก โอ้ยพระโรงงานพระปลอมเนี่ยโอ้โหโทนสีเดียวกันเลยมันมองง่ายถ้าโทนสีมาแบบเดียวกันเลยเนี่ยมันมันแป๊บเดียวมันรู้เลยนะ เนื้อนี่แข็งกระด้างมาเลยนะ นะมันมองมันมองได้สี่สุดท้ายพ่อใหญ่มหามองพิมพ์ นะมองพิมพ์เนี่ยมองออกเลยนะพิมพ์พ่อใหญ่มหาให้ให้อยู่อันดับสุดท้ายนะ เพื่อนสมาชิกสังเกตไหมเวลาพวกเราเอาพระไปให้พวกเซียนเนี่ยเขาแค่เขาไม่บางบางคนเขาไม่จับด้วยซ้ำนะ พระยังอยู่ในมือเราเลยนะเขาบอกว่าผิดพิมพ์ คือเขามองเส้นนี้เส้นเดียวนะเพื่อนสมาชิกนะเนี่ย นะนี่มองเส้นถ้าอย่างนี้ถูกพิมพ์เขานะ เส้นนี้ต้องตรงอย่างเดียวนะเพื่อนสมาชิกเขาไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยนะ เส้นนี้ต้องตรงอย่างเดียวนี่ถูกพิมพ์ถ้าเส้นตรงนี้เอียง โยนิดหน่อย ผิดพิมพ์ แต่คำว่าผิดพิมพ์นี่มันมันไม่ได้หมายความว่าเป็นพระไม่แท้นะ เพียงแค่ว่าพิมพ์นิยม ที่เขาซื้อขายในตลาดกันตอนนี้เขาต้องการพิมพ์แบบนี้ทรงอย่างเงี้ยเนื้อหาอย่างเงี้ยพิมพ์แบบนี้ทรงแบบนี้เนื้อหาอย่างเงี้ย ท่านหาเลยหาอย่างที่เขาบอกอ่ะ ท่านซื้อจากคนนี้สิบล้าน ไปขายให้คนนู้น ท่านอาจจะไม่ถึงสิบล้านก็ได้ท่านอาจจะขายได้แปดล้านนั่นแสดงว่าท่านขาดทุนแต่เซียนก็ได้กำไรสองล้านแล้ว เพราะเขามีสมาชิกเขามีเพื่อนเขามีกลุ่มก้อนเขามีผู้คนนะการจะซื้อพระการจะขายพระ สิบล้านขึ้นในช่วงนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ตาสีตาสาเขาไม่ซื้อหรอกครับล้านหรือว่าสิบล้านเนี่ยทั้งที่เป็นพระแท้ทั้งที่เขารู้ว่าเป็นพระแท้นะแต่เขาไม่ซื้อเพราะ connection ผู้คน มันไม่น่าเชื่อถือพระแท้จะไปอยู่ในมือชาวบ้านได้ยังไง ยกเว้นว่าเซียนน่ะเขารู้เป็นพระแท้ เขามา มาหลอกหรือว่าเขามาตกไฟหรือว่าเขามา ทำเหตุการณ์ให้ท่านต้องขายพระให้เขา ในราคาล้านเดียวนะ เราโหบ้านนอกตาสีตาสาล้านเดียวก็เยอะแล้วใช่ไหมก็ขายให้เขาแค่ล้านเดียว พอไปอยู่ในมือเซียนพระนั้นเขาขายได้ห้าสิบล้านเลย ได้กำไรมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอะนะซื้อล้านเดียวไปขายได้ห้าสิบล้านนะ เหตุการณ์อย่างนี้มันมีนะ เพื่อนสมาชิก นะครับ เนี่ยพ่อใหญ่มหาจึงบอกว่าในพิมพ์เนี่ยสำคัญ สำหรับคนที่เขาซื้อพระเล่นพระแต่ถ้าแบบพวกเราชาวบ้านพิมพ์ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้พิมพ์นิยมเขาที่เขาต้องการเท่านั้นเองนะเนี่ยดูตรงนี้ อย่างองค์นี้นะเพื่อนสมาชิกหนึกนุ่มนะ เป็นพระนิยกปลายเนี่ยหนึกนุ่มนุ่มฉ่ำนะองค์นี้ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะ เนี่ยดูด้านข้างเห็นไหมครับ เนี่ยดูด้านหลังเนี่ย เนี่ยหนึกนุ่มเนื้อบอบช้ำเนื้อนี่ฉ่ำเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เนื้อหนึกนุ่มเนื้อฉ่ำ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ อย่างนี้เป็นพระที่แบบ หายากนะ หายาก มาอยู่ในมือ ชาวบ้านอย่างพวกเราเดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกได้ดู ใกล้ๆนะกล้องขยายใกล้ๆไปด้วยกันนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยพระแท้นี่ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องขายได้นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเวลาเราดูพระเราอย่าเราอย่ารีบเร่งนะ เราอย่าใจร้อนนะ เวลาเราไปเจอพระ เนี่ยเราพิจารณา ตริตรองใคร่ครวญนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูพระอุระท่านเห็นไหมครับเนื้อฉ่ำไหมครับ เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะ เนื้อเนื้อนี่ฉ่ำเลย เนี่ยไหลตกทั้งสองข้างเลยนะเนี่ย มีหูเลือนลางเนี่ยพระพักเนี่ยเป็นวงรีเลยนะ ดูเกศท่านนี่อวบนะเพื่อนสมาชิก โคนเกศโบราณท่านบอกโคนเกศจะอวบ อวบเหมือนกลวยนะรูปทรงกลวยนะกลวยขันหน้าขันแปดนะเพื่อนๆนะ อย่างเงี้ย โคนก็จะอวบปลายจะแหลมเนี่ยเป็นที่มานะ ที่เราเห็นฝ้าขาวๆเนี่ย ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเนี่ยผงแป้งโรยพิมพ์นะเพื่อนสมาชิก เนี่ยเราดูเห็นไหม เม็ดดำเล็กๆเม็ดดำเม็ดใหญ่คือเม็ดแดง เนี่ยซุ้มระฆังเนื้อนี่หดเห็นไหม อันเนี้ยไม่ถึงกับเป็นหวายผ่าซีกนะเพื่อนสมาชิกแต่ว่า เนื้อด้านในท่านหดเห็นไหมครับเนื้อหด เนี่ยเนื้อเนื้อตรงนี้ก็จะม้วนเข้าไปเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เนื้อตรงนี้ก็จะม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไป เนี่ยก็จะเห็นฝ้าขาวๆในผงแป้งโรยพิมพ์เนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงเยอะนะครับองค์นี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆเลยนะ เห็นใกล้ๆกันเลยดูพระพักตร์กันใกล้ๆเลยนะ เห็นไหมครับเนี่ย ดูใกล้ๆจะแตกต่างกับดูไกลๆอย่างเมื่อกี้นี่นะ ที่เราเห็นแบบ นี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้ว เนี่ยเราจะเห็นซุ้มระฆัง เนี่ยซุ้มระฆังนี่เนื้อนี่ม้วนเข้าไปเลยนะ เม็ดดำเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่คือเม็ดดำ ฝ้าขาวๆนี่คือคราบผงแป้งโรยพิมพ์ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยนี่คือความฉ่ำ คราบน้ำมันตังอิ้วนะอย่างเงี้ย สีชาเลยนะเพื่อนสมาชิก องค์นี้ค่อนข้างสวยนะ สวยแบบ ทันยุคเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ยุคปลายเนี่ย เนี่ย เลียวสวยงามตกท้องช้าง ยุบไปหาพื้นพระแล้วก็สะบัดขึ้นมา พาดผ่านซุ้มระฆัง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ความงามของท่านนะ เพื่อนสมาชิกดู คราบ ผงแป้งโรยพิมพ์นะ เนี่ยเม็ด เรียกว่าเม็ดพระธาตุเนี่ยอันนี้ผงพุทธคุณก็จะต่างกันนะเพื่อนสมาชิกนี่ อันนี้คือ เม็ดพระธาตุนี่ก้อนผงพุทธคุณ เม็ดแดงเม็ดหยก เนี่ยเนี่ยก้อนผงพุทธคุณนะเพื่อนสมาชิก เป็นก้อนๆเป็นไตๆเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเม็ดแดงเม็ดนี้สิครับ งดงาม เม็ดดำเห็นไหมครับ เนี่ยพระซุ้มกอเม็ดนี้งดงามมากเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เราดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่คือ รอยปูไต่นะเพื่อนสมาชิกนี่รอยปูไต่ เนี่ยความฉ่ำ เป็นจุดๆเป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆเลยนะ เนี่ยความงามของท่านนะ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่นี่คือเม็ดพระธาตุนะ เนี่ยเป็นจุดๆเป็นเม็ดๆนี่รอยปูไต่รอยหนอนด้น ครบนะองค์นี้ เม็ดแดงเม็ดดำ เนี่ยรอยปูไต่เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก เราดูด้านข้างกันนะ ดูด้านข้าง เนี่ยเนื้อฉ่ำไหมเพื่อนสมาชิกเหมือนเนื้อคนแก่ไหมครับเนี่ย เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะ เนื้อนี่ฉ่ำนวล เราดูเราดูข้างดูทุกข้างนะเพื่อนสมาชิกดูให้ครบ เนื้อนี่ฉ่ำเลยทีเดียว เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับดู ดูความงาม เนี่ยดูความงามของท่านนะ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับดูความฉ่ำของพระท่าน องค์นี้คลาสสิกมากเลยนะเพื่อนสมาชิก ดูดูพระพักตร์ท่านนี่โอ้โหแบบ แต่ก็อย่างว่านะเพื่อนสมาชิกพระแท้เนี่ยไม่จำเป็นต้องขายได้แต่ว่าถ้าเรามีพระแท้เนี่ย พุทธคุณเนี่ย ดังที่พ่อใหญ่มหาบอกมา ถ้าใครได้ดู ได้ติดตามพ่อใหญ่มหานี่ก็จะออกมาในรูปทรงนี้นะ คือแค่เราต้องการครอบครองพระแท้สักองค์เนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนคนอื่นก็ได้นะแต่เรารู้เราเห็นเราสัมผัสจาก เหตุการณ์จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย เรารู้อยู่แก่ใจอารัตนาขึ้นคอเลยนะเพื่อนสมาชิก นะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ